มันทำไม่ได้
อาจารย์เราสั่งเลยไหม หนูสั่งให้เอาไหม
สั่งอะไร
สั่งไก่ไง
ไม่ได้ไปสั่งทำไมให้เสียตังค์เล่า
ว่าเราให้วันออก
เอเจนซี่มันต้องจัดการให้เรา แล้วมันก็ต้องแบบประสานงานแล้วถ้ามันไม่ส่งมาก็คือจบงานกูก็ไม่เอางานมึงแล้ว เพราะว่ามันเกินเวลามาตั้งเยอะแล้วเนี่ยแล้วมันเรามีงานอื่นด้วยไง
โอ้ย เหลือ
เขามันรู้ว่าจะถ่ายงานวันนี้ ไก่ส่งบ่ายสองเอเจนซี่เขาก็ต้องไปคุยกับลูกค้าให้เรียบร้อยว่า ส่งของให้ถึงบ้านคุณแพรรี่บ่ายสองนะคะใช่ไหม
เพราะว่าเขารอถ่ายอยู่
ใช่เพราะเขารอถ่ายอยู่ไม่ใช่แบบจะให้เราถ่ายงานแต่มึงดิวกับลูกค้าไม่ได้ประสานงานไม่ได้แล้วมันจะถ่ายไง <laughs> ไม่เป็นไรกูแต่งสวยๆเดี๋ยวกูไลฟ์ขายปลาก็ได้ I don't care แต่จบแล้วนะงานก็คือจบเลยนะไม่ได้มาแต่งให้แล้วมันไม่ได้แล้วนะ มันก็ต้องจบไปเลยงานนี้ก็คือดิวไม่ได้ก็มันไม่ใช่ความผิดฉันนะ ก็ไม่ใช่ความผิดฉันนะก็แต่ง
แต่จริงๆของมันต้องมารอเรา
ใช่
ไม่ใช่เรารอของ
อืม
เราว่าไก่ ไม่ได้มาจากกรุงเทพนี่ที่นี่ก็มีไก่ ที่นี่ก็มีไก่ไก่ไม่ได้มาจากกรุงเทพ
ไม่เขาต้องมีอยู่แล้วที่นี่เขามีเขาต้องเปิดสาขา
ใช่ไหมเขาจะมาให้เรารีวิวทำไมเขาต้องเปิดสาขาอ่ยู่แล้ว
ใช เขามีทั่วประเทศ
แล้วกันนะตอนนี้กี่โมงแล้วเดี๋ยวฉันจะจัดการอีกรอบหนึ่ง
น่าจะรับงานเองสบายใจมึงก็โง่นะ มึงก็โง่อีกลูกค้าบางคนก็ไม่ได้มาติดต่อกูได้โดยตรง เขาต้องเอเจนซี่เขามีเครือข่ายเขามีบริษัทรับงานเขาไม่ได้มาติดต่อโดยตรงมึงฉลาดอยู่คนเดียวมั้งชีวิตมึงเนี่ย
ใช่พวกนี้เขาต้องมีใช่
ฉลาดจัง ไม่ตื่นเขาจะมีเอเจนซี่ทำไมล่ะ
ใช่เขาต้องมีในหน้ามีอะไรนะ
ลูกค้าเขาติดต่อผ่านเอเจนซี่เพราะเขาสะดวกในการที่เขาจะ เรื่องงานเรื่อง concept งานรายละเอียดงาน
ในการดีลต่างๆอะเนาะ
เขาลูกค้าเขาไม่ได้มี contact กับเรา เฮ้ย ไม่ฉลาดไม่ฉลาดแล้วก็อวดแสดงความคิดเห็นอยู่นั่นนะ
หมายถึงใครหนูเหรอ
อีชาวเน็ตนี่แหละ
<laughs> ใครหนูเหรอ
ฉลาดไม่ฉลาดจะอวดจะ แสดงความคิดเห็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้น
โอ้โหแล้วนะ
เหนื่อย เหนื่อย
อีไก่เนี่ย เดี๋ยวฉันก็
โม
อี
โหกับไก่แล้วกูจะลงกับ FC แล้วกูโมโหกับไก่แล้วกูจะลงกับ FC แล้วกูเหนื่อย
จริง
ซื้อของก็ไม่ช่วยซื้อกาแฟขายก็ไม่ช่วยซื้อมาโยนนอันนี้อันนี้อันนี้อันนั้นอยู่นั่นแหละ
yes
สรรหากาแฟเนี่ยขายช่วยซื้อบ้างไหม 3,000 คน 3,200 เนี่ย ขายกาแฟแค่กล่องนึงจาก499เหลือ299เคยจะช่วยซื้อบ้างไหม ไม่ซื้อเอาตะกร้าปุ๊บกระโดดหนี กระโดดหนีเหมือนกับตัวอะไร กระโจนหนีกันใหญ่เอาตะกร้าขึ้นปุ๊บปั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 ๊บ เนี่ย 3,000 กว่าคนเนี่ยถ้ามีคนช่วยอุดหนุนกาแฟกูรวยไปแล้วเนี่ย โอ้โห299ช่วยซื้อไม่ช่วยซื้อ ช่วยซื้อกาแฟหน่อยคนละออเดอร์โอเคไหม ช่วยซื้อกาแฟหน่อยได้ไหมคนละ1ออเดอร์ได้ไหมว่ามาเร็ว ขอออเดอร์เดียวได้ไหมเนี่ย ได้ไหม ได้ไหมเอาเดี๋ยวตะกร้าขึ้นได้ไหม
เอาตะกร้าลงเลยเหรอ
ขอแค่ ขอแค่คนละกล่องเดียวเอา299
เออกล่องเดียวก็ได้ปะ
พี่ก๊อฟไปเอามา
มา
ขอกล่องเดียวได้ไหมได้ไหม ได้ไม่ได้พิมพ์มาเลย
<laughs>
เนี่ย
เนี่
ดู
ย
แค่กล่องเดียวเนี่ย
ช่วยปากดิฉันหน่อยปากบวมเนี่ย
เหนื่อยช่างก็ปากบวมจะตุยเนี่ยต้องหาช่างใหม่
เออ
มา เริ่มขอคนละ1กล่อง
เลิกเลยเหรอ
เริ่ม
challenge นี้
challenge นี้ไป10กล่อง
เออ
แม่มาเลย แม่เอาแป้หนูปักแล้วอ่ะหนูขอคนละกล่องกล่องเดียวให้หนูหน่อย หนูน่าจะไม่ได้ขายไก่แล้ววันนี้
เออช่วยดิฉันซื้อไก่หน่อยไม่ใช่ดิฉันซื้อหน่อย
ช่วยซื้อหน่อยหนูน่าจะไม่ได้ขายไก่แล้วแม่วันเนี้ย
จริง
ไป จาก39ไอจาก499เลยนะ จาก499เหลือ299เลยนะ แม่ไปอ่ะเดี๋ยวหนูนับเลยออเดอร์เข้าตอนนี้หนูขอ10บ้าน ไปเจ๊ไม่เรียกแม่ไม่เรียกแม่แล้วพวกมึงอะ
เออ
ไม่ต้องแม่ซื้อไม่ซื้อก็ช่างเถอะ
<laughs>
เลยแล้ว ไม่ต้องมาแม่มาเม่อแล้วแอปแม่แอปเรียกแม่ก็แล้วเรียกเจ๊ก็แล้ว
อืม
ไม่ต้องมาไม่แม่ไม่เม่อแล้วจะซื้อก็ซื้อกดเลยใครเมื่อกี้บอกจะกดนะช่วยหน่อยแล้ว
เอออย่าโกหกมุสากัน
อย่ามุสาใครซื้อแล้วพิมพ์ว่าซื้อแล้วมาแม่ขอออเดอร์เอาแม่อีกแล้ว <laughs> แม่อีกแล้วแม่มาค่ะ แม่มาค่ะหนูจะเป็นไบโพล่าแล้วแม่ ขอคนละอันขอเรื่องสมปองหน่อยก็เนี่ยแกไม่กินกาแฟไงแกถึงหลอนน่ะถ้าแกกินกาแฟอาการแกก็จะสงบ เนี่ยสงบกาแฟกินแล้วหลับฉ่ำเลยสรรพคุณดีเหมาะสำหรับการดูแลสุขภาพ เนี่ยขอแค่คนละออเดอร์เองช่วยหนูหน่อยเถอะจาก499เหลือ299 2กล่องก็เหลือ550 3กล่องเหลือ850พี่ก๊อฟปิดข้างหลังให้หนูหน่อยนะแต่พี่ก๊อฟไม่อยู่อ่ะ
ได้ค่ะ เออดึงลง
นี่แล้วเอาวิกเอาทำไมไม่ไปให้เขาทำทรงใหม่ๆมาบ้างเนี่ย ฮะ
ถ้าแต่ทรงผมสูง โอไหม
ไม่มีอะไรเลยพี่ก๊อฟนี่ก็งานหยาบตลอด แต่งหน้าดาราดังแต่ดูงานดิเนี่ย เนี่ยปิดตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวหาโบก่อนหาโบก่อน
จอนเจินเนี่ย
หาโบก่อน
กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟแพรรี่ค่ะ1กล่องมีทั้งหมด3สูตรนะคะสูตรที่1มีคอลลาเจนไดเปปไทด์แอลกลูตาไทโอนดูแลเรื่องของผิวผมเล็บกระดูกนะคะสูตรที่2มีโคเอนไซม์ Q10 เบต้ากลูแคนดูแลเรื่องของภูมิคุ้มกันและการซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพนะคะลูทินกิงโกะใบแปะก๊วยดูแลเรื่องของสายตาและสมองนะคะไม่มี sugar นะคะ no sugar ไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียมไม่มีไขมันทรานนะคะใช้ไฟเบอร์ครีมสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวในการดูแลสุขภาพนะคะจบ ไป กดตะกร้ากดตะกร้าเลยแม่ง่ายๆแม่ไม่ต้องอะไรเยอะ ไปเมื่อกี้ใครบอกจะช่วยอุดหนุนน่ะคนละกล่องแค่นั้นเอง เมื่อกี้ใครบอกจะช่วยอ่ะคนละกล่อง
เออกดไป
โอ้โห เมื่อกี้บอกอยู่ว่าจะช่วย ไปเลย1กล่องมีทั้งหมด15ซองค่ะ3สูตร15ซองจาก499เหลือ299กด กดกดกดแค่นั้นเลยกดเลยไปกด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  ไปแม่กดเลย กดเลยแม่กดเลยแม่ 2,800 คนกดเลยค่ะ
หาโบก่อนหาโบก่อน
แม่กดเลย ไปไปไปช่วยหน่อย ลดแล้วลดอีกจาก399เลยนะจาก399เลยนะ ขอแค่คนละ1ตะกร้าขอแค่คนละ1ตะกร้านะคะ ขอแค่คนละ1ตะกร้าช่วยหน่อยช่วยหน่อยอุดหนุนหน่อยกาแฟดีกินดีมากเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพนะคะ3สูตรใน1กล่องฉ่ำๆไปเลย 2,700 คนเนี่ย นะไปแค่คนละตะกร้าเองแม่ไปช่วยหนูหน่อย
จะหาโบก่อนนะคะ
อาหาโบหาใจก่อนไปเลย1กล่อง โอ้แล้วก็วิกก็พังแล้วพังอีกพี่ก๊อฟเนี่ย ไปเลยกดตะกร้าเลยค่ะ ได้ไหมเนี่ยข้างหลังก็โป๊ะโอ้ย
ใส่นี้ปะใส่นี้ปะ
ใส่อันนี้ปะใส่อันนี้ปะอยู่นั่นนะ ทุกคนไป5คนกำลังสั่งซื้อขอบคุณค่ะแม่ตะกร้าเดียวขอแค่ตะกร้าหนึ่งไปแม่กดตะกร้าหน่อยช่วยหนูหน่อยไป จาก499เหลือ299กาแฟแพรรี่กาแฟดีเพื่อสุขภาพค่ะไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย กดตะกร้าเลยแม่กดตะกร้าเลยช่วยหนูหน่อยนะคะ 2,500 คนที่ดูอยู่เนี่ยไม่ได้โอ้โหไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญอะไรเลยกดตะกร้าหน่อย แค่นั้นเองไปกาแฟแพรรี่กินแล้วก็จะได้แบบฉ่ำกันไปเหมือนคนขายไง
จริงค่ะ
กินแล้วก็จะได้ฉ่ำๆเหมือนคนขายไปเลย15ซองค่ะ1กล่องมีทั้งหมด15ซอง1กล่องมี15ซองของการดูแลนะคะกดตะกร้าให้หนูหน่อยกดตะกร้าให้หนูหน่อย ไปไปไปกดตะกร้าให้หนูหน่อย ไป แม่จ๋ากดตะกร้าให้หนูหน่อยขอบคุณค่ะ ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้กินไป2 ซองแล้วค่ะอร่อยมากขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ไง2 ซองอร่อยมากมีคนบอก กินวันละ2 ซองได้3 ซองได้กินไปเลยจ้ะแม่
10 ซองกินไปเลย
นะไป ขอคนละ1บ้านใครสั่งแล้วพิมพ์ว่าสั่งแล้วมาค่ะ ใครสั่งแล้วพิมพ์ว่าสั่งแล้วมาใครสั่งแล้วพิมพ์ว่าสั่งแล้วมา จะถ่ายงานลูกค้าลูกค้าไม่ยอมเอาไก่มาส่งเนี่ยรออยู่เนี่ย รอแล้วรออีกรอแล้วรอเล่าสวัสดี 1,600 ท่านนะจ๊ะไปค่ะ กดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลยนะแม่แม่กดตะกร้าได้เลย แม่จ๋าช่วยหนูหน่อย กดตะกร้าได้เลยสั่งแล้วสั่งแล้วว้ายขอบคุณค่ะ2 บ้านอย่างน้อยได้2 บ้านขอบคุณค่ะโอ้ยอย่างน้อยได้2 บ้านพี่ก๊อฟแหกปากตั้งนานได้2 บ้านพี่ก๊อฟ
ห้าบ้านค่ะขอห้าบ้าน
<laughs> แหกปากตั้งนานได้2 บ้านกูจะบ้าตาย เห็นไหมล่ะมันก็ไม่ช่วยกดเห็นไหมเดี๋ยวเอาตะกร้าออกคนดู 3,000 เอาตะกร้าใส่คนดูเหลือ 1,100 เดี๋ยวลดไปอีกเหลือ400จะอยู่กันยังไง มันจะอยู่กันยังไงชีวิตเนี้ยมันอยู่ไม่ได้แล้ว นะ มันเครียดคนไทยมันเครียดมันจะอยู่กันยังไงเอาตะกร้าขึ้นคนดู400เอาตะกร้าออกคนดู 3,000 มันจะอยู่กันยังไงล่ะแม่แม่ก็เห็นอยู่มันขายของลำบาก ไม่มีคนช่วยซื้อเลยเนี่ยช่วยซื้อ2 คนเองมีพี่2 คนเมื่อกี้น่ารักมากพี่2 คนเมื่อกี้น่ารักมากช่วยจริงอะไรจริงคนอื่นไม่ช่วยกดเลยจ้า คนอื่นมีน้ำใจไหมไม่มีจ้า 3,000 กว่าคน ไม่มีน้ำจิตไม่มีน้ำใจไม่มีอะไรกันเลยไม่มีน้ำจิตน้ำใจไม่มีอะไรกันเลยนะ 1,200 คนมีไหมไม่มี ถ้ามีกดตะกร้าหน่อยไป1 กล่องจาก499เหลือ299 1 กล่องจาก499เหลือ299พี่ก๊อฟมาเคลียร์วิกให้สวยๆนะ
เดี๋ยวกำลังหาโบอยู่
แล้ววันที่7ต้องงานดีหน่อยนะผู้ว่านะพี่ก๊อฟ
โอเค
อย่างนี้ไม่ได้นะ
<laughs>
<laughs> มีพี่ก็
ตอนนี้งานถ่ายไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยงานหยาบ มีทุกอย่างยกเว้นตัง ไปแม่ 1,100 คน 1,100 คนค่ะแม่ไป แม่จ๋า 1,100 ท่านไป 1,100 ท่านมาเลยจ้ะ หาโบเสร็จกี่โมงไม่รู้นางไปค้นอะไรของนางอยู่ไม่รู้ <laughs> รอนางก่อนพี่วันชัยค้นใหญ่เลยตอนนี้ค้นอะไรอยู่ไม่รู้ ทุกคนขอกาแฟอีกสัก2 บ้านนะแม่กาแฟอีกสัก2 บ้านนะคะ ถ้าเดี๋ยว 3:30ไม่มาไปแล้วนะต้องไปไอ้นี้ก่อนมึงก็เอาไก่มาไว้ที่บ้านกูแล้วกันกูค่อยกลับมาถ่ายให้มึง <laughs> เดี๋ยว 3:30มันไม่มาพี่ก๊อฟเก็บเครื่องสำอางเลย ต้อง
เดี๋ยวขอโทรอีกรอบนึง
ไปแล้ว
เดี๋ยวขอโทรอีกรอบนึง
ทุกคนเดี๋ยวจะลงไลน์แล้วนะเดี๋ยวดูก่อน
แป๊บนึงเดี๋ยวขอโทรอีก็
เอาเก บงานวิกให้หนูหน่อย
ไม่เดี๋ยวขอติดโบก่อน
ติดโบติดเก็บวิกเก็บแว็กให้หนูก่อน
ขอโทรอีกรอบนึง
สั่งมาวันก่อน6 กล่องยังไม่หมดขอบคุณค่ะจบที่เราเบากี่โมงขอบคุณค่ะ ระวังนะระวังเอามาหักมา
ไม่เอาดีกว่า
ทางนี้
ขอโทรอีกรอบนึง
ปิดเป้าให้แล้วขอบคุณค่ะแม่เหลืออีก2กล่องให้ได้300กล่องแม่หนูขออีก2กล่องจริงๆเลยแม่ไป2บ้าน ให้มันได้300ทิ้งไว้ให้มันได้300ทิ้งไว้แม่ แม่ขออีก2กล่องค่ะแม่อีก2กล่อง กดสั่งให้หนูหน่อยอีก2กล่อง ใครก็ได้แม่ช่วยหนูหน่อยไปกดสั่งให้หนูหน่อยกาแฟไปกินไปเลย อีก2กล่องหนูขอ2กล่องเอาให้ได้300พอเลยจบเลยหนูจบแค่นี้300พอไป โอ้ไหวไหมสั่งแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณแก้วเจริญผ้าม่านนะจ๊ะ
เออ
อย่างนี้เหรอ
ให้มันมีโบมีอะไรหน่อย
ให้มันดูให้มันดูมีอะไรหน่อย
จะเก็บข้างหลังให้แป๊บนึงนะ
ไม่สวยเก็บข้างหลังดึงให้ฉ่ำ เดี๋ยวมันจะโป๊ะ อันนี้มันเล็กวิกเนี้ย
แป๊บนึงนะ ตามคิวก่อน 3:30แล้วนะฉันจะโทรอีกรอบนึงแล้วนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปค่ะไปค่ะ
หายใจ
เดี๋ยวสั่งให้3กล่องว้ายพี่เต้าหู้ พี่เต้าหู้สั่งหน่อยแม่โอ้พี่เต้าหู้มาเลยเร็วน้ำตาจะไหลพี่เต้าหู้ขอ3กล่อง โอ้เนี่ยคนรักกันจริง แหกปากแทบตายได้5กล่องพี่กอง
<laughs> คุณขาขออีก เขาพูดขนาดนี้แล้วโอ๊ยไปดิฉันกดแล้วเด้อ
<laughs> พี่ก๊อฟหนูพูดแทบตายอ่ะหนูได้5กล่องเองโอ้เอาไปข้างหลังก็ได้ข้างหน้ามันเยอะไป
นี่
แล้วค่อยเก็บข้างให้หนูหน่อย ไป3กล่อง3กล่องเหลือ850ไป
อืม
ไปค่ะไปค่ะเรียบร้อยค่ะว้ายพี่เต้าหู้ขอบคุณค่ะพอแล้วได้3กล่องแล้วพอใจแล้ว
ยังไม่เท่าไหร่นะคะขออีกสักกล่องหนึ่งก็ได้
ทุกคนเดี๋ยวจะลงไลฟ์ก่อนนะเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปในอันนี้เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิป ในบ้านฟ้า
ไปอาจารย์เอามือถือมาถึงโทรอีกรอบหนึ่ง
ตกลงยังไงถามเขาให้ชัดเลยว่าตกลงไก่จะมาเพราะว่าเดี๋ยวเรามีงานไปพบลูกค้า เรามีงานตอน4 โมงเย็นในที่เราจะไปเนี่ย ปรับถึงประมาณกี่โมงจะได้ค่อยกลับมาถ่ายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบอกมันไม่ใช่มันหายไปอย่างนี้โอ้ยมึงไม่ต้องเอาละมึงงานน่ะมึงไม่ต้องเอาละ
มา
มึงอย่ามาทวงไล่ทวงงานกูอีกนะ เฮ้ย ไม่เลิศ <laughs> มันน่าหงุดหงิดเดี๋ยวขออัตก้าออกพอละ ขอบคุณพี่เต้าหูเต้าหูเต้าหูนะคะ พี่เต้าหูขอบคุณค่ะ ไม่มันรอนานพี่เราเสียงานเราต้องไปวันนี้มีงานหลายงานวันนี้ ขายกาแฟกับขายปลาอัดคลิปขายกาแฟขายกาแฟกับขายปลาในนี้ก่อนดีกว่าเสียเวลา ในบ้านฟ้าก่อน เรื่องอะไรเวลาฉันเป็นเงินเป็นทอง แต่ฉันมารอไม่ได้อะไร นี่ตรงนี้สวยๆอัดขายปลาก่อน นี่ยืนช่ำๆสวยๆใจเย็นๆอะไรล่ะจาก2 โมงจะ4 โมงแล้ว เย็นก็เย็นเกิน จาก2 โมงจะเป็น4 โมงแล้วตอนเนี้ย <coughs> เย็นกว่านี้ก็ไม่ได้ถ่าย6 โมงไปเลยเหรอ ได้ไหมทุกคนได้เลยเนาะโอเค แล้วมาเก็บตุ๊กตา พี่ก๊อฟเคลียร์แล้ว
อืม
โอ้ยเหนื่อย
ฮัลโหลค่ะพอดีเดี๋ยวจะต้องมีไปธุระไม่ทราบว่ามาถึงประมาณกี่โมงเอ่ย คือหมายถึงว่าตอนนี้เขาออกมาแล้วถูกไหมคะ โอเคงั้นเดี๋ยวจะรอถึง3 โมงครึ่งนะคะ เขาบอกเขาถึงประมาณ3 โมงครึ่งเขาบอกเขาออกมาแล้ว
โอเค งั้นรอนางแป๊บนึง นะทุกคนเดี๋ยวเรา
อืม